สบายดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
ป้าพี่น้อง
เพลงอยู่เสียใจเฮ้ย สบายดีว่าแม่พี่น้อง
หัวหยองหัวผู้บ่บ่แม่นหยังได้พายุเข้า
ลม
ใครจะไปดูโทรศัพท์บ้าง
พายุเข้าสาวแพงสาวแพงแห่งกับหัวผู้
สบายดีพี่น้อง
หัวผู้หมดเลย
ไปสิลงไปเบิ่งอยู่บ่
ไปส้มอยู่บ่ไผสิลงไปส้มหรือสิถา
บอ ทาทา
ฮัลโหล
ผ่าเนาะเฮ้ย
เนี่ย
ผ่าบ่ลงกะยา
ฮัลโหล
ซุมเฮาถ่ายอยู่รถ
เฮ้ยบุญน่าจะรวยมือ
สาวแพงเพิ่นสิไปเบิ่งเพิ่นสิไปเบิ่งมือถือให้สามีเพิ่น
อ่ะคือเครื่อง
ภาคใต้สบายดีอยู่ทุกหมองทุกบอน
เครื่องเครื่องเก่าให้ยุ่งเผยคือสองหน่วย
มันพังเลยได้เฮ้ย เฮ้ยเถ่าวันนี้มีโทรศัพท์ได้เฮ้ย
ตอนนี้สะแพงคือสองหน่วยเห็นนะ
สองหน่วยก็โทรศัพท์เราเนาะบ่เป็นของเคยเถ่า
โทรศัพท์เขาเห็ดเวียกเรา
โทรศัพท์เราอันถ่าย YouTube เราเนาะ
อืม
อืม
อนากาเราก็มีแหละลูกสาวหลาเราเล่น มันก็เลยพัง
นัชโน
ติดต่อหาสามีบ่ได้
เมื่อใด
จ้าอะไรแค่ขาลง
หัวหยุ่งหัวผู้
เขาบอกเคลียร์ลง
มือเว้ย
จอย
อืมสบายดีพี่น้องรับสองรับสามเลยพี่น้องสองสามนั่น
สองสามแล้วเหรอคะ
มันจะไปบุญจ้า มันจะบุญจ้า
อ้าว
มีอะไรบ้างบุญ
จะกดขึ้นจะกด
แสนเดือน
โว้เฮ้ย ตัวตัวเด้อเฮ้ย
นะ
กูบ่ได้กดได้มือกูไป
มันแม่นติ
แม่นะกลับมาวงเขาตั้งเลย
ถือ
อยู่ไส
ไปกดกระจก
มันมันสมบูรณ์นะ
แสงเดือน <laughs> หนุ่มซ้อน
หนุ่มหนุ่มสดใสเธอ
หนุ่มซ้อนใจ
ใช่ไปบุญแรกนี่
โอ้ยนะ
นางเว้าบ่เทือก
นางอ่านหนังชื่อว่าเป็นนางว่าแสงเดือน
มันสมบูรณ์
วงซ้อนไซ
สิมาบ่เธอบ่แรงน่ะ
มาสั้นข้าง
เอ
เอ้ย้มาว่าซานอิจฉาเธอเด้เนาะ
ยเลิศ
มามา
โตสิมาก็ไผ
ไปเนาะ
ผู้ชายค่ะ
เอ้ยนางหวานได้
นางสีมาก็ผู้ชายโอ้ย
โทรถามครับ
เท่าทำเข้าเข้ามาสิมาบ่
อืม
เขาสิพามาบ่เฮ้ย
อืม
โอ้
ลิ้นเพื่อนเด้อ
นางประดู
เฮ้ยมันเป็นงามเนาะ
น้องประดูง่วงเหงาเฮานอนแล้วตอนนี้
มาว่าจะมาจะมาเฮ้ย
ของจริงคือของบ่จริง
เอ้อ
อันไหน
นั่น
ของจริงนี่แหละ
แม่นบ่
นางแต่งหน้างามได้มื้อนี้
โอ้ยเลิศเลย
เลิศทุกมื้อหน้านางน่ะ
เลิศเลย
เออ เฮ้ย
เนาะ
มื้ออื่นไปเกี่ยวเขาวได้อเฮ้ยไปหาเงินมื้ออื่นนี่
เอินว่า
แม่นเขาเจ๊ลัง
ป้าจะสิหาไปกินชิมมันจะบริไปอีกแล้วเอออยากเขา
โอ้ลืมเลยเลยแต่ก็ลืมได้นี่นะ
อืม
โอ้ยขออภัยเด้อพี่น้องขออภัย
แต่ว่าจะไปโม้บุญแน่จะไปเกี่ยวเข่าวแน่
อืม
อันหัวถือใจอันนั่งว่าวเด้อเจ้าละหาวสิไปกินชีนมาต้องชนะ
ลืม
บุญได้เลย
บุญน้องชโนได้อมื้ออื่น
เดี๋ยว
ลืมลืมคือกันงามทำก็มาเปิดกระจกมาใส่จักดี
มันก็สิไปเกี่ยวเขาเลยพี่น้อง
อีหยัง
ถามว่าสีได้งามก็ซื้อๆอยู่
ไม่ใช่เออ
เอาตัวถือสุดสามพันกว่า
ลืมยังอะลืมยัง
อ่าคือแพงแท้ถือสุด
อ่า
เอาสิให้มันจะแม่นบ่บ่
ก็ได้ว่าสองพันไป
อ้อ
มีบ่มีป้าบ่มี
เดี๋ยวให้เอาเอาไปหู
ถึกชุดน่ะสามพันปลายห้าสี่ได้ถึกชุดน่ะ
โอ้ย
โอ
สามพันกับสามพันแปดสามพันเก้าถึงชุดน่ะ
้ อ่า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 
อาริโบเลย
เฮ้ยสีได้งาม
เออสีแดงนั่นสีชมพูนั่น
พูดภาษางามบ่ซองนี่
สีชมพูค่ะ
เออเออเออ
นี่ ตัวนี้บ่งามติ
งามคือกัน
งามกัน
ไหนบ่ชอบ
จะราคาเท่าไหร่ฮะ
บ่ยอมลงแต่โหลดได้พี่น้องเลย
ติดแล้วจิ้มนะติดแล้วบ่
ติดแล้วแล้วนั่งว่ะ
แล้วแล้วได้
ร้านเก่าร้านเดิมที่เคยมาซื้อ ร้านขาประจำนะคะ ร้านอีหยังนี่ห้านนี้ห้านนี้มาซื้อประจำพี่น้องห้านใหญ่ห้านใหญ่สาวนวมเราไปเปิดห้านอยู่พุ่นอยู่ตลาดทั้งทั้งทั้งบ้านเฮาพุ่น
บ่ได้แหว่บ่เฮ้ยจักตั้ง
บ่บ่แหว่ได้แหว่เลยอันอันซื้ออะไรอีหยังก็บ่มีเงินซื้อได้เฮ้ยไม่ไหวนะ เดี๋ยวกุ้งจะเน่านะ
เกี่ยวข้าวให้มือ
พรุ่งนี้ไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวอันนั้นไปเที่ยวนะ
ใช่ถูกต้อง เพราะว่างานมันจะหมดแล้วเหลือแต่งานเสาหลังเหลือแต่งานเจ๊หลังต้องไปหาเงินซะก่อน
ไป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 เที่ยววะ
เฮ้ย เฮ้ย
มันละปานใดเฮ้ย
จักแล้วมันก็บรูดแสนดอกเนาะเขา
เสียหนึ่งก็เอาหน้าซอยนะ
แมน
พอได้พอได้ซื้อกินกับ
นี่แมนแสนหนึ่งก็เอานางว่าพอได้ซื้อกิน
อืม
นั่งอยู่ซ้ายทำไมมืดจัง
ครับเอาให้หมดเลยอ่ะ
นางว่า
นางว่าว่าสิได้ไปว่าสิได้ไปกินซีนบุญน้องสโนมาเอินบ้านแม่ก็มีอดอีกแล้วนางว่าสิได้ไปเกี่ยวเขา หาเงินซะก่อน
แม่ บุญซองบุญเอา
เราต้องไปหาเงินก่อน
ต้องผากไปเฮ้ยเต้นกับจิผากคือกัน
แม่
ว่ามื้อแรง
ฮะ
เต้นกับจิผากไปเขาจะมาโมกัน
ไปผักไปอย่างน่ะมื้อแรงคือว่าเขาถวายบ่ตอนเพลบ่
เป็นพระป่าบ่
เออ
ถวายตอน
บุญหยัง
เอาไว้ตอนเพนแม่นแต่ไว้ตอนเพน
เพลแล้วบ่ เออ
เจ้าถวายตอนเพล
ตอนแรกไปบ่ได้
อืมแม่
แม่น
ไปตอนแรกบ่ได้ลักษณะมัน
บุญประธานนะ
แม่น
วุ่นบ่เบิดมื้อเนาะ
มีแต่ตอนเช้าแม่น
อืม
ป้าดผู้ว่าโสดป้าด
นี่ผู้บ่าวจ้ะ
บ่แม่นเขาเจ้างานมื้อแรงนี่บ่
บ่มีงานนะว่า
บ่
โอ้บ่มีเนาะบุญกฐิน
บุญกฐิน
แม่น
บุญกฐินบ่ได้งานแม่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 น
บัด บัดนั้นสมบูรณ์ได้มีแท้
แหน่
นานเศร้าเศร้าเศร้า
ไอ้สิใส่ฮับผู้บ่าวกับสิช่วงบ่แพ้ก็บ่ทำตันไปก่อน
โอ้ยนึกว่าไผ
นึกว่าควาย
กำลังสิไปพ้องบอกกับตันว่าสาวจ่อยนอกใจ
มาแล้วบ่าวแบงกับบอกกัปตัน
มาแล้วบอก
ก็สิไปบ่เดินนาวอยู่บ่
ก็ดีแหละต้องกะกอดเอา
นะกว่าทางล่างบ่
ก็ได้อุ่นแน่
เอ
น้าต้องกกอดให้ไอ้อุ่น
ปัจจุดท้ายเพราะว่าสิชวนเบากับตันกับเบาแพงโอ้ยเต็มเม็ดซาดเด้เจ้าเราสิไปชวนบ้านชวนเมืองอยู่ไส
นางกระส่วนนะผัวเธอแหละ
ว่าเมื่อ เมื่อคืนกับสัตว์หากันอยู่เมื่อคืนนี่
เอ้ยบางเนี่ย
หวานเด้
โอ้ยบ่อายหญ้าบ่เด้
ชาเด้
บ่อายหญ้าบ่เด้
ว่าเด้ออ่า
ยา ยาอยู่ใกล้ๆนี่
ว่าว่า
บ่อายหญ้าติ
เอาไปเอาไปสองคนไปเลย
เอ้ยนางโลภมาก
บังดู
เดี๋ยวนางอยู่บ่ได้จะคน
บังดู บังดู
ใน
เอา
ในใจอยากได้สองบ่
พัวใหญ่กับพัวน้อยเนาะสาวอย่าง
โฟนบ่ได้อายหญ้าได้เฮ้ย
เออ
โพดโพ
มันชินแหละมันบ่อายซ้ำ
จริงนะ
นั่งเลิศนั่งเลิศเอาถ้าเสาเพลงซื้อโทรศัพท์อยู่พี่น้องเว้านัวหัวม่วนกันไปนำ
เสียสาให้สามี
ขอบบุญขอบคุณเด้อน้ำ FC เนาะทั้งฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศแล้วก็บ้านเฮาที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส่ง
ไม่เป็นไรจ้า จ้า
บ้านเฮาเนาะ
ขาวขา
ทั้งทั้งซ่องป้าเมาวิถีชีวิตแต่ละคนแต่ละเฮือนละซาน ที่ป้าเมาไปถ่ายคลิปเนาะเออฟันยิ้มมีความสุข
พอแล้ว
มีความสุข
ขาวมันก็เซลล์ขาวเนี่ย
มีความสุขได้อันเขาอยู่นั่นนั่น
พูนะ คาเซลผู้ร้ายผดเคิน
เออเพื่อน
จะเสร็จไปเลยบ่อยมันนานเลยผมไปได้เลย
ก็บอกว่าไปโลดกูมีอยู่ใกล้ๆนะตกกะกอดเอาจังสิอุ่น
มันหนาวแห้งแล้วมันหนาวแห้งก็บ่ไปแล้วเนาะมันหนาวแห้ง
นะก็ไปนะเสร็จ
เออน้องแน่เพื่อนโอ้ย
ไม่จะนอน
อันนี้ไมแต่อยากนอนอย่างเดียว
อืมเอาไหมเอาไหมนะ
โอ้มันอากาศ
ต้นเนื้อผู้แห่งคักมืด
ตอนนี้กำลังออกรถจะกลับบ้านแล้ว
เงินไปพ่อน้ำมันอยู่บ่ได้
โอ้เมฆคืองามแท้นอค่ำพอดีเลยค่ะ
มันจะเทียบวะ
มันยังเฮ้ย
ป้าพากันมาคุ้มขายเลยเนาะ
ตลก
มีกิ่งเขามาแล้วจัก
แล้วอันอะไรนะฮะ
ยันวะเฮ้ย
คุ้มค่าจริง ๆ
จะนำไปประตูไกลเลยตุ๊กตุ๊ก
เมฆคืองามแท้มื้อนี้ธรรมศาสตร์
โอ้โห
บางปักเซ่
พายุล่มเขาล่มแห้งๆอยู่ตลาดปากซองปิวอยู่ถาดถาดถาด
มันจะเกี่ยว
ตัดเอา
ทางปากเซ่ดำปื้อๆพี่น้อง
เกี่ยว
อืมตัวเขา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 หมดนะนี่มือหาหลังเลย
สะแพงยังสิไปแวะเอาของอยู่ที่สะแพง
โตแท้
ยังสิไปแวะเอาของอยู่ห้านสาว
เนี่ย
สาวยังก็
ข้าวมิว
สาวมิวขาประจำเนาะห้านขายส่งสาวมิว
อืม
จะไปรับของที่นั่น
เนี่ย
เด้อหมอ ตามเลยกัน
แบตข่อยนี่บกุ้มมือกุ้มเว้นไก่จะหมดแล้ว
โทรศัพท์เจะคล้าของกับจักเป็นอะไรแล้วนะ คือมันสีทะลุเลยเสียมัน
ขอขอบคุญขอบคุณนำ FC ทุกท่านทุกคนเด้อคลิปนี้สนุกสนานมีความสุขกับสาวจอยจักเล่าคิดมีความสุขหยังในใจแล้วหนาเราก็เอิบอิ่มเอิบอิ่มยิ้มอยู่
ท่านเพิ่นเนี่ยอันนั้นท่านเพิ่น
บ่แม่นได้ซื้ออาโทรศัพท์
เพิ่นมีความหักวะจ๊ะ
ท่านมีความหักนะเนี่ยน่ะแหละ
เพิ่นมีความหัก
ท่านอกหักแล้วก็เฮ็ดตีสี่
เพิ่นมีความหักบอกกับตันเล่นกับเพิ่น
เถากับเถาแล้วบาด
<laughs> สิชวนบอกกับตันมาบุญมาแรงมาซ่าน
เฮ้ยหมอ
กับเป่าแพง
หมอที่บาทสมหมอแหนนอยู่สันว่าสิไป
เฮ้ยของถีบนั้นมันไก่เนาะ
ดูพุ่น โอ้ยแดดแดด
มัน
มันก็
พี่น้องแดด
แดดเวนเลย
แดดแดดบ่เห็นเลยแนมเข้าไป
ว่าก็อีทิพย์บ่อยากว่าแล้วเบิ่งเฮ้ย
เออ
บ่ได้ไล่ก็จักโตก็ยังดีดีเฮ้ย
นี่
เฮ้ยมันชื่ออะไรตัวชื่ออะไรมัน
ร้านที่จะเอาของ
เออ เออเอ็กซ์สิ
อืมไปไป
แดดส่อง
ถ้าปักเสป้า
ป้าทางปากเซดำมืดกึบเลยพี่น้องพวกพายุ อย่าเฮิงเด้อเฮ้ยย่านพายุมากึบกล่องเลย มืดกึบกล่องเลย คลิปนี้จะพาเบิงพาส้มเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุญขอบคุณหลาย ๆ ที่เขาเบิงเขาส้มเขาติดตามเบิงเนาะทั้งสองป้าเมาพอกันคลิปหน้าเขาไว้ใส่ให้พร FC เนาะถ่ายคลิปนี้ จงอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเงินคำสุขกายสุขใจ ไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัย สุขดีมีใสเบิดสุขุสุคนสบายดี